เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ฮะ
ไข้
บ่
ไข้แหลก โอ้ย
ได้กินข้าวกินน้ำหรือบ่
กินอยู่
ระวังตายผู้เดียวอยู่นี่เด้ออำมาลาไปใส่
จ้า
<laughs> นางไปใส่คือบ่เห็น
แต่ไปเตียงนี่แหละ
เบิ่งได้พี่น้อง
นี่ทำไมนานเบิดยังวะ
นางใส่ถุงน้ำเกลือ
ใส่น้ำเกลือแล้วก็มานอนแม่อยู่นี่นะไปใส่ก็บ่ได้
มามื้อเดียวมามื้อวานนี่แหละ
อืม
ปกตินางก็บ่ค่อยมาดอกโดดยังมาเทื่อเดือนสองสามเดือนยังมาเทื่อหนึ่ง
มาเพื่อจะตาย
บ่แม่นกินเป็ดนะบ่
กินเป็ดเขมรนั่นแหละ
<laughs> เมื่อวานพากันนั่นย่างเป็ดแล้วก็อบเป็ดสี่โต
เป็ดเขมรนั่นแหละ
อืม
ลูกเรากิน
กินแล้วแล้วยามมื้อแลงอำมาลามักแตงสุกใส่ถุงให้ว่าให้เอาเมื่อนางว่ากูเมื่อบ่ได้กูเมื่อยกูขอนอน <laughs>
เวียนหัวแห้งอยู่นะ
พอตื่นเช้ามาเพราะว่านางบอกว่านางเป็นไข้
ไข่
เขาไปหาเห็ดมาก็ยังละง่องอยู่ อำมาลาเลยพาไปหาหมอ ก็เลยได้น้ำเกลือมาพี่น้องนี่ อันนี้นางติดสายอยู่นะจ้า
ไม่เจ๊
เออ คำกับโบเบิร์ดดอกนี่อันนี้ไปตั้งแต่ตอนเที่ยงได้ใส่ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว
น่าจะเปิด ไปเที่ยงได้เช้าโอ้ก่อนเที่ยงอีก
อืม ก่อนเที่ยงเลยใส่น้ำเกลือ เอาเจ้ากระเร่งไว้ๆเนี่ยปล่อยจวดจวดจวดลงรถ
เกิดแล้วมันบนลงเลยบน
เบิ่งฮะมันไหลแห้งอยู่
ไหลยุ่น
อ๋อมันก็คอยหยดหยด เป่งแห้งบ่ได้ เดี๋ยวสิ น้ำท่วมปอด
มัน มันเลือดมันเหนียว
อาการเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือได้ไปใส่น้ำเกลือ
มันเวียนหัว
เวียนหัวหนักหัว
มันมึนชวดจวดจวดแล้วลูก
ได้ฉีดยาให้ไปนะ
ได้ทำจิตคนนี้เด็ก
อ๋อเขาเจ้าฉีดยาใส่น้ำเกลือเลย
จนเหลืองอมเติม สีเหลือง
เอาไฟคือดับ
เออ
หืม
อยู่ๆกับไฟดับมัน โอ้ยไปเด้อ
ฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้ไฟคือดับ
ไฟกระดับเลย
โอ้ย ออกไปอยู่นอกพู้น
ไปได้ไปห้องน้ำไปไปห้องน้ำก็ไปนึง
เอา พี่น้อง นางอยู่ผู้เดียวนางอำมาลาก็จักไปใส่นางก็หิวอัน
ไปห้องน้ำไปแป๊บนึง
ถุงน้ำเกลือลบไปลบมาอยู่แถวนี้ล่ะ ไฟดับอยู่บ่ได้
เอามาอยู่เนาะ
งดหลายอันไฟนี่ก็ดีหึ
อยู่ๆกระดับเนาะ
แดดกระดับฮ้อนกระดับหนาวกระดับฝนตกกระดับ ดับตลอด
มันว่าคือคือเนาะ มึงเมื่อเขายังเกลืออยู่เมื่อมึงอยู่มึงอยู่ผู้เดียว บัดมันมาเขาอยู่นี่มันก็ไปอยู่ผู้เดียว บอกมึงเลย
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สบายดีสบายดีตอนบ่าย อันนี้สี่โมงแล้วนะจ๊ะ
สี่โมงแหละ
เออ
โอ้ยมัน
ยังบ่เบิดอยู่ ห่างกะ ครึ่ง
โอ้ยมืดยังบ่เบิด
เบิดดอก
บ่อันมันช้าโพด
สามทุ่ม
อันนี้น่ะปะยังบ่ยานบาทหนึ่ง
ค่อยๆหยด อืม ข่อยยังว่าเร่งเองโลด <laughs>
เฮ้ยน้ำท่วมปอดตายแล้วเจ๊
มันจะไปบอกมันมันบ่มันบ่ลง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เมื่อ เออ ฝากเจสีมาเอาด้วย
โอ้ยกินข้าวแรงเจ๊ กินกินข้าวแรงนะ
ตอนแรกจะเบิดจะบอก
ข้าวแรงเจ๊ แม่นบ่
อำมาลาบอกว่า คันมึงป่วยหนักมึงก็หาเมื่อเมื่ออยู่เฮือนมึง เดี๋ยวมึงสิตายใส่เฮือนกู <laughs> อำมาลาก็จากไปไปทางไหนปาให้นางนอนผู้เดียว ไฟก็ดับเพราะไฟ แต่ว่าด้านนอกอะลมแฮงนะพี่น้องเย็น
แต่มันเป็นเรื่องนี้แหละ
มันมันช้าเกิน ตั้งแต่บ่แม่นตั้งแต่ สิบโมงบ่เก้าโมงสิบโมงพุ่นน่ะ อืม ยังบ่ทันได้ครึ่งหั้งก็ครึ่ง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าลมแฮงพี่น้อง นางก็นอนผู้เดียวอยู่ข้างในหั่นล่ะ เวลาเข้าห้องน้ำก็หิ้วไปหิ้วมา ไฟก็ดับ
มากับมาดับ
ใส่น้ำเกลือ
เจ๊เป็นบ่
นางปวดหัววิงหัว
หมอเขาแต่ง
วิงเวียน
มันเจ็บ
โอ้ยเบิ่งเสร็จแล้วพูดรับชาติอยู่ยังแทงบ่ถึก
แท่งเลยมัน
เอา
โอ้ย
แทงสองข้างติ
เบิ่งเสร็จแล้วบ่ได้อึดแต่อยาก
อืมอันนี้ก็แท่งเลย
โอ้ย
อันนี้ก็แท่งมันแท้
หมอกับหมอตาบ่ดี แทงอยู่อันสามบ่อน ยังบ่ถูกเส้น
ให้แต่เจ็บให้แต่แทะ
แค่กระเซ็นนั่นนะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนมาแทงข้างนี้บ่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 
ถ้าเจ้าบ่จะเข้าเจ้าก็ซักยาวิตามินรวมเด้เจ้าก็ซักเดือนละเข็ม
ไปสิไปซักวิตามินเอาละบ่ไหวมันเป็นนั่นนี่นะ
ท่านจ้างอันนะ หอนมานั่งแช่
เออ
ชายโสอยู่นี่แหละ
บ่ได้ไปทางใดหรอกเนาะ
บ่แล้วทำบุเบิดถือไปใช้เจ้าก็แบกย่างเลาะแค่นั้นแหละ กำนี่ก็เลาะอันน่ะลงกำนี่ก็แบกไม้
แบกอยู่นั่นก็เลือดแล่นออกมาพี่
บ่แล้วเจ้าก็เอากำพี่
ตั้งนี่ก็บ่ถนัดเลย
เอา บ่สนะ
ไฟกระดับ
เอ้ยเอาไปเอา
<laughs>
จะตายปากกูได้ ถ้าไปพบกัน
คันว่าว่าเมื่อไปอยู่พุ่น ตายเสียบ่มากตาย เจ้า
ปลานางตายผู้เดียวเจ้าของไปเลาะอยู่อะ ยังสองทุ่มกับคือสิบ่เบิด เนาะ มันไหลซ่า อืม
มาที่เสือเดี๋ยวนี้
มานอนน้ำมือหนึ่งก็ได้พี่น้องเอ้ย เป็นไปแล้วนางว่าโอ้ยมึงอย่ามาตายที่เฮือนกูได้นางว่าอืมพานางไปเสสโลมพี่น้อง
บ่แม่นอำมาลากินบ่ <laughs> นางบ่ตายง่ายดอก เพราะนางเป็นสาวสองพันปี
ถ้าหล่อนสองพันฉันจะไม่สามพันเหรอฮะ
สี่พัน
<laughs> กินข้าวเพชรแล้ว
อืม
ไปใส่ในบ้านเนี่ยพี่น้องใส่น้ำ บ้านละบ้าน
ได้แกงเห็ดปวกยังไงคันสิกิน
จะมากินแต่จ้ะ
นี่ นี่ ที่น้องเมยหิวมาน่ะ
สิได้ป้อนข้าวป้อนน้ำนางเฒ่าอีกแล้วอู้
ไปมาป้อนกูไหม
นางซีว่าเออให้มันอยู่น้ำแน่ จักเดือนหนึ่ง
อีซีไปใจเดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่ามาว่าเดือนหนึ่งทำมาอยู่มื้อเดียวกันยังว่า ใส่น้ำเกลือ <laughs>
มันก็สิมีเหือแน่
ความว่าหนังหยาบหมอน่ะแทงสองรอบก็บ่เข้า
เข้าแต่มันแตก
แตก
เจ็บก็เจ็บ อันนั้นมันก็บ่ให้มาแต่ พระราชิตอดมันบ่ได้มีฮอดจำดีจ้ะ
ถอดเองแล้วดึงฟาดทั้งรถ
จะไปหาเขาหาน้ำมานั่งก่อนฉันจะนั่งตายคาเงินทำจ้ะ
<laughs> แกงเห็ดปวกในหม้อเด้ เมยมาเมื่อกี้นี่
บ่ได้ไปหาเฮ็ดปวกน่ะ
ทางก็สิกินข้าวเที่ยงจน สี่โมงครึ่ง ยำป้อนแนวมาลา
ยำก้อนพระเจ้า
บวกกับมาเดียวนี่นะ
อืม <laughs>
โอ้โห ว้า อืมเห็ดปวกมันจุ่มใหญ่
เขาใส่มาให้พวกใส่บ่
เห็ดปวกแซ่เห็ดปวกอันเก่า
ถ้าปวดใจตัว
มันกำลังออกมาเจ้า มันเจ้าดูเมืองว่าเขาไปหาหัวแดงได้บ่
บ่ได้
ได้หน่อยเดียวนึง
บุญกินนางซีบ่
ไม่แม่ขนม
มันจะปิดแล้ว
บ่ได้ปีแล้วแล้วปีนี้แล้ว
อืม
กินจ้าเพราะมาตายนะคะอืม
นางว่านางเป็นยอดอันกินเป็ดกำมะถันเมื่อวานนี่
คิดไปอีกคอมเมนต์เหรอ
<laughs>
คอมเมนต์มันต้องใช่อย่างนี้
น่าจะเป็น อีกคำเมนเนาะ
คอมเมนต์มาบางอย่างวัน
นางว่าหั้งก็ใส่น้ำเกลือ หั้งก็สิเริ่มมีเหือมีแฮงนางว่า
ประมาณพุ่นเนาะประมาณค่ำเนาะ ค่ำ
เก้าโมงสิเบิดบอก
สองสามทุ่ม
ผู้เจ้าพี่ห้องไปชวนไปหาให้ปวกน้ำนางกับลูกบอย มันไปพอดีตายกลางทาง
<laughs>
อืม
อย่าชวนนางไปหันไปนี่เถาะ ขนาดนั่งซื่อๆนางยังเมื่อย
นั่นแหละ
บ่ได้ไปไส ขนาดว่ามานี่นางก็ยังบ่ได้มา หลายเดือนแล้วเดะ
เนาะแต่เหิง
นางก็บ่ค่อยได้มา
แต่ว่าคลิปทั้ง
นานๆ
เดือนนั้นเดือนพันท้ายคลิปมันบ่เดือน
ที
คลิปก็บ่ได้
บ่มีกระจิกกระจายใต้ประเทศยังครับ
กูนั่งหายใจกูยังเมื่อยบ่
ส่วนมากนางก็นอน นอน นอนบ่เฮ็ดเวียกบ่จ้ะนอนขี้คร้านบ่จ้ะ จังเมื่อยจังเพลีย
เป็นนักกระโตครับ
เพอนางก็เฒ่าแล้ว
แล้วหาคลิปเลย
มันเป็นในกระโตเฮาเองแหละ
หาคลิปป่า
โอ้ยมันก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเบิ่งคุณยายเป็นหยัง
เนาะ
แล้วยังลงไปซับ หญ้าอยู่หน้าฝั่งนั้นอยู่ แล้วเฮ็ดเบิดมื้อ
ก็บอกว่าสิไปก่อนแม่
มันขึ้นกับร่างกาย
เมื่อลงไปกับ
ตอนแรกนางก็นอนอยู่ในหั้นแหละไฟมันดับ <laughs> ก็เลยออกมาอยู่ข้างนอก
นี่ตายว่า
รู้สึกกับไฟดับ
ดับเพลิงเจอสกิเนาะ ดับเพลิงเจอ
สรุปมันมายัง
มามา มาละ
ตั้งแต่ไปเข้าน้ำเกลือมาตั้งแต่พุ่นละ ช่วงสายๆนางก็นอนอยู่ในข้างใน หิวไปหิวมาอยู่
ข้าวก็แข็งเนาะเรื่องเนาะ มันเป็นข้าวเก้าแล้วมันแข็งเนาะ แกงเห็ดปวกคือบ่หวานบ่
เนี่ยจ้าเบิ่งเบิ่งกันไปพี่น้อง ผมมีลูกมีผัว อืม
สงสารตาย
จ้าตายเบิ่งเบิ่งกันไปจ้า
<laughs> นางบอกว่าสั่งสุสานเพื่อกูแน่
อยู่น้ำกันโดดห้องเดียวกับพ่อ
<laughs>
บ่มึงมึงมักเปิด
นางกำลังสิสร้างบ้านอยู่เด้เจ้ เจ้าก็จองจักห้องหนึ่งนี่ บ้านพักคนชรา <laughs>
นางเฮ็ดหัวแล้วละ
หัวก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วประตูแล้วแล้ว
มีแนวจะเว้า เถียงกันกับเมียพญาเลิน
เมื่อกี้นี้
รวมเบิดถ้าเท่าไหร่ นางว่าค่าเฮ็ดหัวพญาเลินว่าห้าพันเมียเพิ่นก็อยู่นั่นล่ะ แต่นางน่ะมีเงินสดอยู่พันหาแล้วก็จ่ายไป แต่นางว่ามันยังเหลือเท่าไหร่เมียเพิ่นยังเหลือสี่พันหาเถียงกันจนเมื่อยยังว่าสี่พันหาได้ยังว่าจ่ายไปได้พันหามันต้องเหลือสามพันหาบ่สี่พันหาตกลงนางสลาดถึงนางแก่แก่แก่สลาดก็บ่ฮู้
ยายมาแล้วก็บ่ได้ ซ่องก็บ่ได้เรียนหนังสือแล้วบ่ได้ค่อยเป็นหนังสือเด้
แล้ว อ่านบ่อ่านบ่ออกพี่น้อง
แล้วบ่ได้เป็นหนังสือ
แล้วว่าเหลือที่ปัญหาแล้วว่าบ่
จ่ายพันห้าเหลือสี่พันห้าเงินห้าพันน่ะ
จ้างห้าร้อยส่วนติดกูบ่
พูดคุณยายนะก็มา
คุณยายเราไปอยู่ซื่อๆนะจ๊ะ
หากมาแต่นาแต่สวนฝั่งนั่น อย่าบอกนะมาฝั่งนั่นแล้วมาเข้าฝั่งนี้อีก
เราบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อ
โอ้ย
เป็นไงบ้างคุณยาย หากมาแต่ ลกหญ้าอีสวนฝั่งนั่น
สบายดีแล้วแล้วเพิ่นจะโลมจะละ
ยังยังบ่ทันได้หางกะครึ่ง
โอ้ย
ไปเบิ่งแล้วเนี่ย
มันคือเป็นตาที่บ่ได้กินข้าวไหม้แท้ฉันแน่นี่น่ะ
<laughs>
เออ ห่วย มาผัดเป็นนะนี่
มาเขาก็ต้องสวย
<laughs> โอ้ยังหลาย
ยังหลายดิ
ไปเข้าน้ำไป
มอน
ไปเข้า
มอจ้อ
ตรงตัวไหนอันนี้นะ
สี่ร้อย
อืม
ไปได้ ไปเลยได้
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ สรุปแล้วก็นางก็ยังอยู่ต่อนะจ๊ะ <laughs> ยังเมื่อบ่ได้ น้ำเกลือยังบ้านเบิดอยู่ เออ
ได้
ไปแล้วท่านผู้ชม
จ่ายได้มาห้ามาได้บ่
เออ